กูจะด่ากูจะด่าให้ไฟแลบเลยวันเพ็ญ
มึงด่าเลย
อ๋อทำไมฮะ อ๋อ
ยังไง
แบบนี้พี่เป็นยังไงฮะพี่คิดนอกใจฉันอีแต่ลูกที่มันเป็นใครพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงฉันก็สวยฉันก็น่ารักอีแต่ลูกจีนมาสวยฉันตรงไหนพี่คิดนอกใจฉันเมื่อก่อนพี่บอกว่ารักฉันรักฉันหนาพี่ทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงฮะพี่ไผ่ว้า
เราเป็นใครที่ทำไม่ได้ตรงไหน นี่ โอ้โหยไอ้เบิร์ดกูด่าครั้งเดียวมันไม่พอกูจะต้องด่าอีก
อ๋อ ใช่สิทำไมจะเถียงจะเถียงเหรอลอยหน้าลอยตาทำไมพี่ลอยหน้าลอยตาทำไมฮะอ๋อพี่ฉันเตือนพี่สอนพี่อีกครั้งนะฉันบอกพี่แล้วฉันไม่อยากไปคบไอ้เมิร์ฟมันมากไอ้เมิร์ฟเป็นโพสต์เฟซโพสต์เฟซว่าเมียมันเห็นไหมบอกว่าถ้าเกิดว่าเมียมันนอกใจเมียมันจะนอนติดเตียงพี่อยากเป็นแบบนั้นไหมพี่อยากเป็นแบบนั้นโอ้ย
โอ้โหไอ้เบิร์ดกูด่าไม่สะใจกูจะต้องลงไม้ลงมือ
เอาไหมเอาไหม
โอ้ยต่อยดังซิปเลย
แบะ
เป็นไง
แจ๋วมาก
กูด่าเป็นไง
ค่อยๆค่อยๆเลียกัน
กูไม่เห็นมึงด่าสักคำเลย
วันเพ็ญ
เออ เอา
พูดไวมาก ด่าเก่งมาก
ไม่ได้พูดอะไรเลยอะ
หลา ไม่ได้พูดอะไรได้ไง
จะว่าอะไรฉันขนาดนี้ไม่ได้พูดอะไรสักคำเลย
จริงดิ วันเพ็ญ
ทำไมเสียงแห้ง
เธอไปคบไอโอลูกตีนขายโอ่งอยู่ปากอ่าว ที่แม่มันขายน้ำพริกอ่อง ที่มันทำตัวอ้วนๆเป็นคนอ้วนๆทำตัวไม่อาย
พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย พี่ไม่ต้องมากลบเกลื่อนเลยนะ และทีพี่น่ะเอาเลยเขามีแต่ลูกจีนที่ไหนก็ไม่รู้มันเป็นใครนะบอกมาฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้แจ๋ไหน ที่ไม่เคยคบไอ้แจ๋ลูกจีนเลย
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้เลย ฉันก็ไม่รู้จักไอ้โอที่ไหน
เอ้า
มาได้ยังไงใครบอกเนี่ย
ไอ้เบิร์ดมานี่มาเคลียร์ดิ
อะไรอ่ะ
มึงมานี่มึงมานี่ มึงมาเคลียร์
โอ้โห
แบบเซ็กซ์
มีมีอยู่แค่นั้นอะสะบัดบ๊อบหน้าดูเลย
มีอะไรเพื่อน
มึงเป็นคนบอกไม่ใช่เหรอว่าวันเพ็ญคบกับไอโอลูกจีนขายโอ่งอยู่ปากอ่าว
อ้าวมึงเชื่อเหรอ
พี่บอกเหรอ
มึงเชื่อกันเหรอ
มาเชื่อสิ
ก็มึงพูดกูจึงเชื่อไง
ไอหมีไม่บอกมันเป็น
ใช่
มันเป็นก็เชื่อ
เชื่อ
เชื่อทำไมขนาดตัวพวกกูเองกูยังไม่เชื่อตัวกูเลยเนี่ย
ก็โถ่เอ้ย
ลองใจ ลองใจ
เรียนท่านประธานที่เคารพผมสสภูมิใจไทย จังหวัดสุโขทัย
มาอีกแล้วเหรอ
ขอบอกว่าผมล้อเล่นครับ จะดูที่ว่ารักกันจริงหรือเปล่า
เออหยอก
เออ
หวังอย่าเล่นแบบนี้นะ
ยอก
เอ้า